สวัสดีครับสำหรับคนที่กำลังหาวิธีทำเปลี่ยนรูปพื้นหลังนะครับของ iPad นะครับ วิธีการก็คือไปที่ แอปรูปภาพนะครับ จากนั้นเราก็จะมีรูปภาพสวยๆของเรามาใช่ไหมครับ เราก็เลือกมาสักหนึ่งรูป นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดส่งนะครับ ด้านบนเนี่ย ขวาบนข้างๆรูปหัวใจเนี่ยจะมีรูปส่งนะครับ กดส่ง จากนั้น เลื่อนหาคำว่าใช้เป็นพื้นหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับเป็นพื้นหลัง นะครับ จากนั้นกด ตั้งค่านะครับ เขาจะให้เลือกว่าจะตั้งเป็นพื้นหลังเนี่ยในตอนหน้าจอล็อก หรือว่า จะตั้งเป็นพื้นหลังในส่วนของหน้าจอตอน คลายล็อกเข้ามาแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่าง ทำเฉพาะหน้าจอล็อกก็แล้วกันนะครับ เราก็เลือกหน้าจอล็อกเข้าไปนะครับ แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราล็อกเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นรูปนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมล็อกเครื่องไม่ได้เพราะว่าลืมไปว่าถ้าล็อกเครื่องเนี่ย แอปอัดหน้าจอมันจะหลุดนะครับ เอาใหม่ งั้นเราต้องเลือก ทำเป็นพื้นหลัง แล้วก็ตั้งค่าให้เป็น ทั้งคู่ก็แล้วกันนะครับ ทั้งคู่ พอเรากดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน background ของเราให้เป็นรูปนี้แล้วนะครับ ลองเล่นดูนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยก็ ถามไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราถือว่า เป็นเพื่อนกันแบ่งปันกัน sharing ประสบการณ์กันนะครับ จากนั้นผมขอเปลี่ยนเป็น background เดิมนะครับ เพราะว่า สดใสไปนิดนึง <laughs> โอเค นะครับ ง่ายมากๆครับ ลองทำดูสนุกสนุกครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป อยากให้ผมสอนวิธีการทำยังไงทำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ